สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวสองอัน
สองอย่าง มีอะไรคะ ก้อยไข่มดแดง อืม แน่นๆเลยครับก้อยไข่มดแดงครับผม กับลาบเทาครับ อืม โห
นี่อะไรนะคะเราก็จะมากินแล้ว
เด็ดมาก
มานั่งแล้วนะคะ
ใช่เหรอ
นี่เลยไข่มดแดง
โชว์เขาหน่อย
อร่อยมากเลยค่ะ แป๊บนึงนี่เลยนะคะเราก็จะมากินแล้ว
กับอะไรคะ
กรอบอะไรนะ อะไรนะ
ไข่มดแดงเหรอ
ใช่ ไข่มดแดงอยู่ในตู้เย็นหมดแล้ว ใช่ไหม
โอ้โห โชว์กับอะไรครับผม นี่ครับผมลาบเทาครับ ลาบเทาครับพี่น้อง ว้าว ไม่เห็นหน้ามีมีเลย
อร่อยมาก
ครับ
อร่อยมาก
มากินกันเลยนะครับผมสายแดกรอบดึกครับผม โอ้ ก้อยไข่มดแดงครับ อืม อร่อยอร่อย ขาครับผม น้องมิวมิวมากินด้วยนะครับ อืม มามาสดสดลาบเทากันนะครับ อืม อืม
ทอดแล้วซุดซุดซุดเอาเลยนะคะ
อืม อืม
เอาน้ำให้หน่อย
ลาบเทาอร่อยมากครับทุกคน นี่ครับผมครับ ลาบเทาครับ ลาบเทาของเราสายแดกรอบดึก
ก็ กิน
อืม
กิน
อืม